ตั้งกัน สิเอาสิ ยายสิสมมุตินำตามท้องเรื่องเป็นพระเวทหน่อยหนึ่ง
เอา
<coughs> พระเวทเจ้าได้ฟังพอไขขาน ปานดังมีน้ำตำติ่มแทงอกเจ้า คิดเห็นความกกเข้าองค์สนชัยพญาพอ ขับไหลหนีจากบ้านอายหน้าหมู่ประชา ก็เลยปากเก้าต้านจ่าต่อองค์สนชัยว่าสมเด็จพระบิดาให้คอยฟังทางนี้ เขาขับคอยหนีจากเมืองไปอยู่ป่าสางบอกคิดว่าคอยสิไปสนอยู่ใจ คอยในอายไฟฟ้าฝูงหมู่ประชาที่พอขับหนีจากเมือง มันสัวสามกาลีบาน แม้นว่าคอยสิขอวอนขออยู่องค์ปู่เจ้าตาตายกะบ่เลียว มามือนี้สิเอิ้นเต่ากลับเมือแสนสิพาที่จ้าบ่เสือเลยความเบา ให้เจ้าเมื่อสาเจ้าองค์สนชัยพญาพอ คอยนี่คนตัวตาสีน้ำอุลิสีเนาข้างอยู่ป่าลิงนี่แล้ว
53เนาะ
053ไปเลย เลขยายงวดที่แล้ว
เอาเลขยายงวดที่แล้วไว้นำเนาะ
เออ
053
เพราะว่างวดนี้เพิ่นให้น้อยโตโพด
ก็68แล้วก็86
เออ
ให้ซ้ำนี้เอง
ซ้ำนั่นเอง
เดี๋ยวมาสามโต
เอาวงกลมไปวงกลมให้ไป วงกลมให้86
68
ตัวยายบอกว่าเน้นตัวนี้
เน้นตัวใดยายเอา68กับ86
มัน68นั่นแหละ
เน้น68สิเป็น
เป็นกลับเอาเอง
ถ้าเอาเองก็แล้วเนาะ
ฉลาดปกติได้
แต่ยายนั่นเราซื้อหยังก่อน
ยายยม
ยายยมโอ้ยายยมบัดเอิ้นมา
ยายครับจังไดกับปีใหม่แล้วผมอยากให้ยายวงกลมให้เนี่ย วงกลมให้พี่น้องคักๆเพิ่นก่อนหน้านี้อ่ะมัก ตัวใดเอา
โอ้สาธุ
สาธุเออ
ให้ฝันเป็นจริง
ให้ฝันเป็นจริง
ฝันยายวานเป็นจริงเด้
ฝันสาธุเฮาเนาะ
อ
ย่างหนี้เออเติดเลยฮะเนี่ย53 53นี่เป็น
เพิ่นนอนอยู่นะ
เพิ่นนอนอยู่หน้า
นอนอยู่หน้า
กับงัว
โอ้นอน
โอ้น่าสิมาเว้าความฝันสู่ฟังแน่53นี่ก็เลขของยายงวดที่แล้วนี่เนาะ
งวดที่แล้ว
ครับ
053
มันสิบ่เตะด่าบ่ยาย
บ่ได้ยังบ่เข้าเตะได้อยู่
มันญาติมันเตะดาบอยู่เด้เขียนไว้แน่บ่
เขียนไว้แน่น้อยๆเอาน้อยๆบ่หนีไป
53เนาะ
53ไปเลย
เอา
เลขยายงวดที่แล้ว
เอาเลขยายงวดที่แล้วไว้นำเนาะ
เออ
053
เพราะว่างวดนี้เพิ่นให้น้อยโตโพด
ก็68แล้วก็86
เออ
ให้ซ้ำนี้เอง
ซ้ำนั่นเอง
เดี๋ยวมาสามโต
เอาวงกลมไปวงกลมให้ไป วงกลมให้ 86
68
ตัวยายบอกว่าเน้นตัวนี้
เน้นตัวใดยาย เอา 68 กับ 86
มัน 68 นั่นแหละ
เน้น 68 มันสิเป็น
ไปกลับเอาเอง
กลับเอาเองก็แล้วเนาะ
ฉลาดพวกก็สิได้
แต่ยายนั่นลาวชื่อหยังก่อ
ยายยม
ยายยม โอ้ ยายยมบัดเอิ้นมา
ยายครับ จังได๋กับปีใหม่แล้ว ผมอยากให้ยายวงกลมให้แน่ วงกลมให้พี่น้องคักๆ เบิ่งก่อนนะนี่ อ่ะ มักตัวใดเอา
โอ้ย สาธุ
สาธุ เออ
ให้ฝันเป็นจริง
ให้ฝันเป็นจริง
ฝันยายวานเป็นจริงเด้อ
ฝัน สาธุ ให้ฝันเป็นจริงเด้อยายเอ้ย
วงกลมให้เลยบัดนี้
68 นะครับ อย่าลืมไปแล้วก็กลับนำแน่เด้อ 68 86 สาธุ
อันนี้ให้มันๆ เฮงๆ ได้หลายนางเอ้ย
ปีใหม่เนาะยายเนาะ
ของขวัญปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมเนาะ
ให้ตรงโป๊ะเลย
ให้ตรงโป๊ะเลย
โป๊ะเลย
พอยายสิได้
นี่ ถามนี่แหละ เฮาอยากเห็น
ยายเคาะเนี่ย
อยู่นะ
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 ห้ามไปไสนะ
ห้ามไปไส
ออกพร้อม อยู่แล้วก็ออกพร้อม
ออกพร้อมสิได้
เอ้ย
ของขวัญปีใหม่ลูกหลาน
เอา
เนาะยายเนาะ
ครับ
ถือว่ายายให้เป็นของขวัญปีใหม่ลูกหลานแล้วล่ะ
ครับผม